มาครับอยู่กับผม MSK กับเกม Pokémon TCG Pocket นะครับ คือต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยทรัพยากรในเกมเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างมาก ทั้งนาฬิกาทราย ทอง wonderpick แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะ การที่เราจะเล่นเกมนี้เนี่ยครับได้ในระยะยาวเนี่ย ผมคิดว่าการวางแผนจัดการทรัพยากรให้ดี ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องทำเพื่อที่เราจะสามารถหาการ์ดได้เยอะที่สุด แล้วก็เตรียมเผื่อไว้ในอนาคตในแพ็คที่กำลังจะมาด้วยนะครับ เรามาเริ่มจากทรัพยากรเกี่ยวกับการเปิดแพ็คก่อนแล้วกันนะครับ อย่างตัวของแพ็คอัลกาสนะครับหรือว่านาฬิกาทรายเนี่ยคือทรัพยากรตัวเนี้ยสำคัญที่สุดในเกมเลย ต้องจัดการให้ดีเพื่อที่จะเอามาเปิดแพ็คหาการ์ดในปัจจุบันให้คุ้ม แล้วก็ต้องหาการ์ดในอนาคตให้คุ้มอีก ซึ่งวิธีในการได้นาฬิกาทรายแบบฟรีๆนะครับ มันจะมีทั้ง mission ประจำวัน mission ประจำวันอันนี้นะครับแนะนำว่าให้ทำทุกวันนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยใช้เวลาทำไม่เกินสามนาทีก็เสร็จแล้วต่อวัน วันไหนเราไม่ว่างเล่นนะครับ แค่เข้ามาในเกมแล้วก็เปิดแพ็คที่ดองไว้สองแพ็ค เกมนี้ดองได้สูงสุดสองแพ็คนะ จากนั้นเราก็กดรับ quest ประจำวันไปครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย quest ประจำวันเนี่ยมันจะ reset ตอนบ่ายโมงตรงเวลาไทยนะครับ ก็ให้ระวังตรงตารางเวลานี้ไว้นิดนึง ซึ่งใน หนึ่ง เดือนเนี่ยเราจะสามารถฟาร์ม quest ประจำวันได้ ก็น่าจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบนาฬิกาทราย นั่นก็คือประมาณ สิบ แพ็คฟรีๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามรายงานตัวในเกม อย่าให้ขาดนะครับ พยายาม on ทุกวันทำ quest ทุกวัน อีกวิธีหนึ่งที่เราจะได้รับนาฬิกาทรายนะครับ นั่นก็คือโหมดโซโล่นะ ผมอยากให้ทุกคนนะครับเล่นโหมดโซโล่อย่างน้อยให้ชนะครั้งแรก เพราะเวลาที่เราชนะครั้งแรกเนี่ยครับ มันจะมี first time reward ตรงนี้ครับ ได้รับนาฬิกาทรายนะ พยายามเล่นลุยให้หมดเลย เอาชนะครั้งเดียวพอ แนะนำว่าให้มี deck เก่งๆสัก deck นะครับ ปั้นไว้สัก deck หนึ่งเพื่อที่จะลุยโหมดโซโล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิวทูปิกาจู แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการได้นาฬิกาทรายนะครับ นั่นก็คือการ level up นะ level up ครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้ สิบสองนาฬิกาทรายต่อเลเวลนะครับ อาจจะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากเลเวลไวนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สอง วิธีนั่นก็คือ หนึ่ง เปิดแพ็คนะครับ เปิดแพ็คเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกัน แล้วก็สองคือการ battle กับผู้เล่นนะครับ ซึ่งถ้าผมแนะนำนะมือใหม่มีเท่าไหร่นะครับ เปิดแพ็คไปให้หมดนะครับ เปิดแพ็คที่เราอยากจะเล่น deck ที่เราอยากจะ craft นะครับ ก็ผมแนะนำว่าเปิดแพ็คไปถึงจุดหนึ่งครับ มี สอง จุดก็คือจุดที่ ไอ ดี เรามีการ์ดครบ อันนั้นก็คือจุดจุดจุดสุดยอด จุดสุดท้ายเลย หรือก็มี deck เล่นเยอะๆละ มีสักประมาณ สามสี่ deck ที่เราก็เล่นไม่เบื่อแล้วนะ พอมีประมาณนั้นแล้วครับ สิ่งที่ควรทำคือการดองนาฬิกาทรายครับ เกมนี้เนี่ยตารางในการออกแพ็คใหม่คือทุกๆ สาม เดือนนะ คือแพ็คใหม่ครั้งหน้าเลยที่จะมาเนี่ยที่เป็นที่เป็นกล่องใหม่อะมันจะมาตอนวันที่ สามสิบ มกราคม เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่ควรดองไว้นาฬิกาทรายควรจะมีประมาณ หกร้อย อัน ตีไปประมาณเปิดได้ ห้าสิบ แพ็คนะครับ ไปเล่นการ์ดใหม่ คืออาจจะน้อยกว่านี้หน่อยก็ได้แหละ มันมันก็แล้วแต่นะ แต่ผมว่าเรามีเวลา สาม เดือนนะครับ เราสามารถดองได้ประมาณนี้แหละ น่าจะน่าจะทำได้ เพราะจริงๆเนี่ยเราเปิดแพ็คเราไม่ได้เปิดแบบใช้หมดหรอกนาฬิกาทรายตรงนี้ เราก็มีระหว่างทางเราก็สามารถใช้ทรัพยากรอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า Pack Point ซึ่ง Pack Point ตรงนี้ครับมันจะเป็นทรัพยากรในการเอามา craft การ์ดทุกๆการที่เราเปิดแพ็คนะครับเราจะได้ Pack Point มา ห้า หน่วย ซึ่งมันสำคัญมากนะครับ Pack Point ตัวนี้มันจะทำให้เราไม่ต้องแบบไปทนเกลือบ่อยๆในแพ็คนั้นๆนะครับแต่สิ่งสำคัญคือเราจะใช้ Pack Point ยังไงล่ะให้คุ้มที่สุดความคุ้มค่าของ Pack Point เนี่ยขึ้นอยู่กับการ์ดที่เราจะเอาไปแลกครับระดับของการใช้ Pack Point ในการแลกนะครับที่หนึ่ง Diamond ก็คือการ์ดพวกโปเกมอนร่างหนึ่งธรรมดานะไม่ใช่ที่มันไม่ใช่ร่างหนึ่งเก่งๆนะครับจะใช้ประมาณ สามสิบห้า Pack Point นะครับที่สอง Diamond นะครับจะใช้ประมาณ เจ็ดสิบ Point ก็คือการ์ดเทรนเนอร์หรือว่าการ์ดร่างสองโปเกมอนทั่วๆไปนะที่สาม Diamond นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ Point เนี่ยมันสำหรับการ์ดโปเกมอนที่เป็นร่างหนึ่ง stat สูงๆหรือว่าจะเป็นร่างสามที่เป็นของโปเกมอนทั่วไปนะครับจะใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ Point ส่วนการ์ดสี่ Diamond นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการ์ดตระกูล อี เอ็กซ์ นะพวกนี้ใช้ ห้าร้อย Point ซึ่งจะเห็นว่า gap ตรงระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อย เนี่ยมันโดดมาสูงมากนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกเรื่องความคุ้มค่าให้ ส่วนการ์ด Full Art อันเนี้ยผมอาจจะไม่สนใจแต่บอกไว้หน่อยว่าหนึ่ง star เนี่ยใช้ สี่ร้อย point นะครับสอง star ใช้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สาม star ใช้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็การ์ดระดับที่ rare ที่สุดในเกมณปัจจุบันนะครับใช้ สองพันห้าร้อย point นะครับการ์ดระดับมงกุฎทองคือก็บอกง่ายๆครับว่าการ์ด art สวยๆเนี่ยมือใหม่ไม่ควร craft เลยนะครับเพราะว่าราคามันโหดมากส่วนการ์ด อี เอ็กซ์ นะครับจาก ห้าร้อย point กับที่มันสูงมากเนี่ยเมื่อเทียบกับหนึ่งร้อยห้าสิบ point เวลาเราไปเปิดหาร่างสามเนี่ยมันมันต่างกันนะคือการ์ด อี เอ็กซ์ มันก็มีความเก่งมันใช่ไหมครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการออกการ์ดที่เราไปเปิดหา อี เอ็กซ์ กับการเปิดหาร่างสามเนี่ยมันพอๆกันนะนั่นแปลว่าเวลาที่เราไปเปิดแพ็คเนี่ยการ์ด อี เอ็กซ์ กับการ์ดร่างสามมีโอกาสเจอได้พอๆกันแต่ถ้าเราจะมา craft เองอ่ะการ craft เองของการ์ด อี เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่สูงกว่ามากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเลือก craft เนี่ยควรจะเลือก craft ร่างสามก่อนการ์ด อี เอ็กซ์ เนี่ยไปเน้นเปิดหาเอานะครับแล้วทรัพยากรตรงเนี้ยก็ควรจะต้องดองเก็บไว้ต่อเหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากที่เราสมมุติมี deck หลักๆแล้วนะครับมีการ์ดที่เราต้องการหลักๆแล้ว เราต้องเก็บไว้เผื่อคือสามเดือนข้างหน้าเนี่ยอย่างน้อยเราเปิดสองซองไปต่อวันระหว่างเนี้ย ผมว่าเราเราจะมีรวมๆมาประมาณเก้าร้อย pack point เป็นอย่างน้อยนะครับถ้าไม่ใช้เลยนะแต่ถ้าสมมุติยังไงก็ต้องใช้เนี่ยอย่างอย่างน้อยก็พยายามเหลือไว้สามร้อยถึงห้าร้อย pack point นะครับเพื่อที่ว่าแพ็คหน้ามาเนี่ยเราสามารถ craft การ์ด อี เอ็กซ์ หรือว่าการ์ดมอนร่างสามเทพๆของแพ็คใหม่ๆมาได้เลยส่วนถัดมานะครับคือทรัพยากร wonderpick นะครับ wonderpick เนี่ยมันจะเติม stamina นะครับไอตัวหัวใจตรงเนี้ยให้เราทุกๆสิบสองชั่วโมงก็ใช้หกสิบชั่วโมงนะครับในการเติมจนกว่าจะเต็มโดยระดับของการ wonderpick เนี่ยจะใช้ stamina มากเนี่ยขึ้นอยู่กับการ์ด rare ที่มันอยู่ในแพ็คที่เราจะไป wonderpick นะครับนะครับถ้าเกิดว่ามีการ์ดที่มันมีแค่ระดับ หนึ่งถึงสอง diamond เนี่ยทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะใช้ประมาณหนึ่ง stamina นะครับถ้ามีการ์ดระดับที่มัน rare ขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันก็จะใช้ stamina ที่เยอะขึ้นตามตารางตัวนี้ที่ผมจะโชว์การจะใช้ wonderpick ให้คุ้มที่สุดนะครับช่วงแรกผมแนะนำว่าให้ใช้ไปเลยนะครับหาการ์ดที่เรายังไม่มีแต่สมมุติเราเปิดเปิดซองได้ไปประมาณนึงแล้วอ่ะเราจะเริ่มมีการ์ดร่างหนึ่งเยอะๆนะครับแล้วการ์ดร่างหนึ่งเนี่ย เราเปิดหาแล้วมันไม่ได้ได้ยากขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นลำดับถัดมาที่ควรจะเอา Wonder Pick Stamina นะครับไปจ่ายเนี่ยคือ Wonder Pick Stamina ที่เป็นระดับ สอง กับระดับ สาม ขึ้นไป เพื่อที่จะหาการ์ดที่มันเป็นร่าง สาม นะครับ หรือว่าการ์ดมอน อี เอ็กซ์ ซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยพยายามเล็งหาการ์ด อี เอ็กซ์ ก่อน เพราะอย่างที่บอกไปด้านบนทรัพยากรอย่างตัว Pack Point เนี่ยมันจะเอาไป craft อี เอ็กซ์ เองมันใช้แพงมากนะครับ ส่วน สี่ Stamina นะครับ เพื่อที่จะเอาไป pick การ์ด rare อันนี้ก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะสำหรับคนที่การ์ดยังน้อยอยู่นะครับ พยายามหาการ์ดที่เราอยากเล่นเป็นหลักก่อน ใช้ประมาณ สองถึงสาม Wonder Pick เนี่ยในการ pick เอาร่าง สาม หรือว่า pick เอาการ์ด อี เอ็กซ์ อ่ะประมาณนี้นะครับ การใช้ Wonder Pick ให้คุ้มค่า อันดับถัดมานะครับคือ Shop Ticket จำไว้ว่าร้านค้าเกมนี้นะครับจะ reset ทุกๆ หนึ่ง เดือน มันจะมีทั้งร้านค้าที่เป็นร้านค้าของผู้เล่นเริ่มต้นนะครับกับร้านค้าที่รีประจำเดือน ซึ่งถ้าเราเล่นเกมนี้ทุกวันเนี่ยการจะได้ Shop Ticket นะครับมาแลกของในช็อปจนครบเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่นับของบางอย่างนะ อย่างอันเนี้ยครับของมือใหม่ไม่ควรแลกนะครับ มือเก่าก็ไม่ควรแลก ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกในลำดับถัดไป การจะได้รับ Shop Ticket เนี่ยจะได้จากการที่เราส่งแตงนะครับ ตอนที่สู้เสร็จหรือว่า Wonder Pick นะครับ มันจะได้รับประมาณสูงสุดประมาณ ห้าอันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรู้ข้อมูล confirm ได้ แต่ที่จะทำให้เราได้ Shop Ticket เยอะๆจริงๆเนี่ย มันคือโหมดโซโล่นะครับ ให้เราเข้าไปดูโหมดโซโล่มันจะมีธงตรงเนี้ยสิบสี่ทับสิบสี่แล้วในแต่ละธงเนี่ยครับมันจะบอกว่าให้ทำอะไรนะครับเนี่ยเวลาที่เราชนะโดยเคลียร์ตามเงื่อนไข mission ของมันเนี่ยเราจะได้ Shop Ticket ตามที่เขากำหนดนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเจอกับ deck Ivysaur เนี่ยให้เราชนะด้วยมอนไฟอ่ะประมาณนี้ก็พยายามทำตามเคลียร์ mission ของมันไปเรื่อยๆนะครับ จนครบทุกอันไล่ตั้งแต่ beginner จนถึง expert solo battle นะครับ ซึ่งตารางจาก official เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเราทำตัวของ solo battle จนครบเนี่ยเราจะได้ shop ticket เนี่ยมาเยอะมากตามตารางนี้ ทีนี้การที่เราจะใช้ Shop Ticket ให้คุ้มค่าเนี่ยเราใช้กับอะไรดีนะครับ อันดับแรกเลยคือ Trainer Card นะ Trainer Card เนี่ยใช้สอง Shop Ticket ต่อ หนึ่ง ใบนะครับ แต่พยายามมีให้ได้สอง Copy ต่อใบ ใบที่ควรมีเนี่ยเอาจริงๆควรมีทุกใบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ เล็งแรกๆเนี่ย Potion สองใบนะครับ X Speed สองใบ แล้วก็อีกอันนึงที่จำเป็นก็คือ Red Card นะครับสองใบนะครับ ใบหนึ่งแลกเลยนะ จริงๆมันเหลือเยอะนะ Shop Ticket เนี่ยก็แลกไปให้หมดก็ได้นะครับ เพราะว่าของพวกเนี้ยเเราไม่รู้ไงว่ามันจะหายไปหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมเดาคือมันจะไม่หายไปหรอก เอามาแลกตัวของ Trainer Card ก่อน สาม ใบที่ผมบอกนะครับคือ Potion X Speed แล้วก็ Red Card นะ พวกนี้สำคัญ อันดับถัดมานะครับที่เราควรแลกก็คือนาฬิกาทรายนะครับในช็อปเริ่มต้นนะ มีทั้งนาฬิกาทรายของการเปิดแพ็คกับนาฬิกาทรายของ Wonder Pick นะครับ พวกนี้เนี่ยถ้าให้เลือกเนี่ยแลกของการเปิดแพ็คไปก่อนนะครับ เพราะว่า Wonder Pick เนี่ยมันโอกาสเกลือได้ง่ายกว่า ใช้ Shop Ticket ในการแลกนาฬิกาทรายของช็อปเริ่มต้นก่อนนะ มันจะมีช็อปเริ่มต้นกับช็อปรายเดือนนะครับ แยกกันนะแล้วก็มาแลกช็อปรายเดือนครับช็อปรายเดือนเนี่ยมันจะแพงกว่า แต่ว่ามันมีระยะเวลาจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเล่นแบบท้ายเดือนอย่างเงี้ยเออมันก็เดือนหน้ามันจะรีช็อปใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะต้องรีบแลกเนี่ยก็รีบแลกนาฬิกาทรายของในอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีเวลาจำกัด แลกนาฬิกาทรายเปิดแพ็คไป แล้วก็แลกนาฬิกาทราย wonderpick นะครับแลกให้ครบไปเลย พวกนี้ refresh รายเดือนนะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือแลก accessory นะครับ accessory เนี่ยก็ต้องบอกอีกว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีเวลาจำกัดหรือเปล่านะครับ แต่เนื่องจากว่าไอ shop ticket เนี่ยมันหาง่ายที่ผมบอกไปว่าได้จากแตงได้จากการ solo battle มันจะเหลือๆแล้วก็เอามาแลกในส่วนนี้ได้อยู่แล้ว ก็คือ accessory ของ Lizardon ของ Mewtwo ของ Pikachu ยกเว้นอันนี้นะครับ Shop Special Shop Ticket เนี่ยที่ผมไม่แนะนำให้แลกเพราะว่ามันมีวิธีการที่เราจะได้รับอันเนี้ยง่ายกว่า แล้วก็ไม่เปลือง Shop Ticket ด้วยนะครับ เพราะว่า Shop Ticket เนี่ยถ้าจะให้คำนวณนะ มันต้องเหลือไว้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบสำหรับซีซั่นถัดๆไปนะครับนั่นก็คือเราต้องเก็บ สี่ร้อยยี่สิบ ดองไว้ในอีก สาม เดือนข้างหน้าเนี่ยแหละ เพื่อที่จะเปิดซีซั่นปุ๊บ เราสามารถซื้อนาฬิกาทรายมาได้เลย แล้วก็เอานาฬิกาทรายไปเปิดแพ็คของใหม่นะครับ ดองไว้ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ น่าจะดีที่สุด อันดับถัดมานะครับคือตัวของ Shine Dust นะ Shine Dust เนี่ยครับมันจะได้จากการที่เราได้การ์ดซ้ำนะครับ แล้วผมแนะนำว่าจริงๆเนี่ยไอทรัพยากรตัวเนี้ยแนะนำให้ดองไว้ก่อน เพราะว่ามันสามารถเอาไปบวกกับการ์ดระดับที่เป็น star ขึ้นไปของเรา เพื่อกดแลกเปลี่ยนกับตั๋วดำ Special Shop Ticket นะครับ มันจะลิงก์กันอยู่ทรัพยากร สองสาม ตัวเนี้ย Shine Dust ใช้ทำเอฟเฟกต์สวยๆ ได้ก็จริง แต่ว่า Special Shop Ticket อ่ะมันได้หลังการ์ดหรือว่าได้สนามนะที่มันผมว่ามันก็สวยกว่านะ แต่มันแค่มันหายากนิดนึง ซึ่งวิธีในการได้มานะครับ ก็คือเราเข้ามาที่คลังของเรา หลังจากนั้นก็กดฟิลเตอร์ไปครับ หาแต่การ์ดที่มันเป็นการ์ดระดับดาวนะครับ แล้วก็ดูว่าการ์ดไปไหนมีซ้ำสมมติผมอยากได้ Special Shop Ticket ปานะตัวเนี้ยผมมีซ้ำสามใบใช่ไหมครับ ก็กด Obtain Fair ไป มันจะใช้ หนึ่งการ์ดซ้ำนะครับ บวกกับ ห้าร้อย Shine Dust ที่ผมบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ Shine Dust ทำอะไรเนี่ยไม่ได้ทำการ์ดสวยเนี่ยดองไว้ก่อนเพื่อที่จะแลกกับไอ้ตั๋วดำตรงนี้ เพราะว่ามันหายากนะ ต้องใช้การ์ดซ้ำที่เป็น art สวยกับ ห้าร้อย Shine Dust นะครับ ถึงจะได้อันนี้มา ส่วนคุ้มไม่คุ้มเนี่ยครับ แล้วแต่คนนะ คือถ้าเราเน้นเอฟเฟกต์การ์ดแบบเนี้ย เราก็ใช้ Shine Dust ปลดล็อกไปเลยนะครับ ถ้าเราอยากมีเอฟเฟกต์การ์ดสวยๆอย่างนี้ แต่ถ้าเราแบบอยากจะได้แบบหลังการ์ดดำเหรียญดำอะไรแบบเนี้ย เราก็รอใช้ Shine Dust กับการ์ดซ้ำที่เป็น full art แลกตั๋วดำมาปลดล็อกเอา ส่วนนั้นถัดมานะครับจะเป็นตั๋ว shop ทองนะครับ หรือว่า season pass ตรงนี้เนี่ยต่อให้ไม่ใช่ทั้งสายฟรีแล้วก็สายฟรีนะครับ สามารถซื้อได้นะสายฟรีสามารถซื้อได้ฟรีๆใน สอง อาทิตย์นะครับ มันจะไม่ได้คิดตังค์แต่ก็อย่าลืมไปกดยกเลิกคำถามก็คือตัวของ season pass เนี่ยมันคุ้มแค่ไหนนะครับ ผมให้วิธีคิด logic ง่ายๆไปแล้วกันว่า season pass เนี่ยราคาประมาณ สี่ร้อย บาท ได้เปิดซองฟรีนะครับ วันละ หนึ่งซอง สามสิบ ซองก็ สามสิบ วันนะครับ แต่ถ้าเรากำเงิน สี่ร้อย เนี่ยไปซื้อแพ็คเองอ่ะเราจะได้แค่ สิบ แพ็คโดยประมาณ season pass มี value ประมาณ สาม เท่าจากที่เราจะต้องอ่าจ่ายแบบปกติ แต่ว่าเราก็ต้องรอเวลาหน่อยแค่นั้นเอง ซึ่งนอกจากไอ้ value ที่มันเป็นส่วนเกินที่ผมบอกไปนะครับ value ที่ไม่รีบเนี่ย มันก็ยังมี accessory แบบพิเศษให้ได้รับในแต่ละซีซั่นด้วยอย่างซีซั่นเนี่ยซีซั่นเริ่มต้น global เนี่ยก็จะเป็นเซตของ Mewtwo ซึ่งไอ้ accessory ตรงเนี้ยถ้าคุณมองว่าสวยแล้วถ้าคุณมองว่า เฮ้ยไอ้ value จากการเปิดวันละแพ็คเพิ่มขึ้นเนี่ยของ Season Pass เนี่ยมันคุ้มก็แนะนำให้เติมได้นะครับ อยากเปิดแพ็คเยอะๆอยากได้แพ็คเยอะๆเลยเติมทองนะครับ จะคุ้มกว่า เพราะมันได้เลยทันที ซึ่งถ้าเติมได้เลยทันทีถูกๆนะนึกถึง Elasticshop ได้เลยครับ ราคาเติมทองถูกลงกว่าปกติเยอะมาก ผมจะขึ้นแบนเนอร์ให้ไว้ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปทักในเพจได้เลย ส่วนอีกอันนะครับคือ Shop Event อีเวนต์หนึ่งเนี่ยมันจะมีระยะเวลาจำกัดครับ แต่การเก็บตัวของอีเวนต์น่ะมันก็ง่ายมากแค่ทำตาม quest อย่างอีเวนต์เนียสล่าสุดเนี่ยก็แค่ไป wonderpick นะครับให้ได้เนียสหรือว่าได้ชันซี่เราก็จะได้ตั๋วที่เป็นตั๋วอีเวนต์ละ เราก็เอาตั๋วอีเวนต์ตรงนี้ครับมาแลกของในช็อปได้เลย ซึ่งตั๋วอีเวนต์เนี่ยมันจะพอดีกับ ของที่อยู่ในช็อปพอดีนะครับ เพราะงั้นมันก็ไม่รู้ว่าจะดองไปทำไมนะครับ เพราะว่ามันเขียน tag โดยเฉพาะด้วยว่า Event Shop Ticket Nias อย่างเงี้ยก็แปลว่าอีเวนต์ใหม่ออกมาไอตัวเนี้ยมันก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะก็จ่ายไปเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายสรุปอีกทีนึงแล้วกันนะครับนาฬิกาทรายเปิดแพ็คเนี่ยควรจะมีสักราวๆประมาณ หกร้อย อันเพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับซีซั่นหน้านะ มีเวลาเตรียมตั้ง สาม เดือน ซึ่งคิดว่าน่าจะทำได้ใกล้เคียง pack point นะครับ อย่างที่บอกไปก็คือจับจ่ายใช้สอยในการ์ดที่เป็นร่าง สาม หรือว่าใช้ เจ็ดสิบ point แลกเทรนเนอร์ที่อยากเล่นมาก่อน wonderpick นะครับ wonderpick เลือก pick การ์ดที่มันเป็นร่าง สาม หรือว่าการ์ดที่มันเป็น อี เอ็กซ์ ขึ้นไปถึงจะดี Shop Ticket อย่างที่แนะนำไปก็คือเราเลือกซื้อเทรนเนอร์ก่อน ซื้อเทรนเนอร์เสร็จมาซื้อพวกนาฬิกาเปิดแพ็ค ส่วน Special Shop Ticket กับ Shardust นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ความชอบ ชอบ Effect Card หรือว่าชอบตัวกล่องชอบตัวเหรียญชอบสนาม ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะเหมาสองแล้วแต่ความชอบนะครับ และสุดท้ายนะครับคือ Premium Pass ส่วนตัวผมคุ้มมาก เติมได้นะครับฝากทุกคนนะครับ ลองไปพิจารณาดูได้หรือถ้าเกิดว่ามีอะไรมาแบ่งปันนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ เราจะจัดการทรัพยากรเกมนี้ให้คุ้มยังไง เราจะได้เล่นเกมนี้ในระยะยาวไปได้ด้วยกันนะครับนี่ผม MSK ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ